สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง เบิ่งยามค่ำมันบ่เท่าเบิ่งกลางเว็นนะพี่น้อง มื้อนี้ยังบ่ได้ออกสวนบักโมเลยพี่น้องมีแต่บ่าวใจออก เราก็เลยสิพามาเลาะสวนข้าวโพดพญาพามนะพี่น้องเบิ่งกลางเว็น ว่ามัน สวยงามส่ำใดแล้วแม่มาใส่ใส่ฝุ่นพี่น้อง ใหญ่แล้วพี่น้องใหญ่แน่แล้ว สวนหมักโมพี่น้อง ของพญาพามพี่น้อง ตายแบบ ตายแบบบ่ บ่ได้คืนพี่น้อง แบบตายแล้วตายเลยนะขนาดนี้ เป็นหมากเลยได้ของเราก็มีการตอนการแต่งธรรมศาสตร์ล้วนๆนะ นี่นะเบี้ยบักใหญ่ก็มีนะเรียนพี่น้อง ก็เป็นตาอยู่บัดนี้ เป็นตาอยู่ดอกเนาะพี่น้องเบิ่งแหน่หั้นเด้นะ อืม แบบนี้ก็เป็นตาเห็นหมากเห็นผลอยู่ อืม เอ้า ต้นนี้คือบ่ใส่ นี่ก็มักสาลีคือกันนะนี่เนาะ สภาพคือบ่ผลใช่มันจ้ะ ต้นพืชต้นไม้ก็ต้องการฝุ่นเนาะพี่น้องมันจังเติบจังใหญ่ คือคนเฮานี่แหละพี่น้อง คนเฮาก็ต้องการกำลังใจ คันเปรียบเสมือนต้นไม้ก็ได้ อันนี้ก็ต้องการฝุ่นคนเฮาก็ต้องการกำลังใจ กินอิ่มนุ่งอุ่น อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง มันก็เติบก็โตต่อไปได้เนาะพี่น้อง โอ้ยงามอยู่เด้อพี่น้องเลยมากระโพดพญาพามนี่ก็ พี่ตาสิได้กินได้หยำอยู่พี่น้องเด้มาอัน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 ม้วนนี่นะสิเป็นสาลี่อันขาวเด้อพี่น้อง เป็นสาลี่ขาว ส่วนหม้อนี่นะสิเป็นสาลี่เหลืองนี่ สาลี่เหลืองทั้งไห้เลยเนี่ย <coughs> พญาพามใส่ปุ๋ยนี่ สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงเบิดสุขุสุคนในช่องยายเงิงเนาะพี่น้องเนาะสาวสุยเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษกราบขออภัยไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคันเว้าผิดเว้าพลาดไปก็ บ่ว่าในคลิปใดก็ดีเนาะวาจาบ่สุปงสุภาพก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านเนาะบ่ว่าอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ไสก็ตามผู้ที่เข้ามาชมคลิป ช่องยายเงิงหรือว่าช่องสาวสุยเบาใจเนาะพี่น้องเนาะ กราบขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านเบิดสุขุสุคนเนาะ เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงเบิดสุขุสุคน คือคลิปนี้สาวสุยก็ขออนุญาตเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตเว้าอิหยังจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่แม่นเรื่องหยังดอกพี่น้องก็แค่เว้าตอบคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้รุนแรงบ่ได้อิหยังดอกพี่น้อง ก็แค่มาเว้าเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนฟังนำกันเนาะ แล้วก็ทำความเข้าใจนำกันหั้นแหละพี่น้อง สิเริ่มจั่งใดดีวะ ไผไปขุดเขียดขุดกบงมๆอยู่ บ่แม่นเรื่องผู้อื่นผู้ไกลดอกพี่น้อง ก็เรื่องสาวจ่อยหั้นแหละเนาะ อันก็คือคอมเมนต์ที่เราบอกน่ะเนาะ บางทีก็มีทั้งคอมเมนต์ลบและคอมเมนต์บวกเนาะพี่น้อง บางคนก็ว่า อัน คนที่สิถูกด่าน่ะบัดนี้ว่าซั้น เพิ่นคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะว่าอันหยังสงสารสาวสุยเพิ่นว่า ต่อไปคนที่ถูกด่าน่ะคือสิบ่แม่นอีจ่อยว่าซั้น อาจสิเป็นสาวสุยหั้นแหละว่าซั้น แต่ก็บ่รู้ว่าสิถูกด่าในเรื่องหยังเนาะ ว่าย้าน เอฟ ซี สาวจ่อยบ่มาด่าเรา บ่ดอกเนาะพี่น้อง มันเบิ่งบ่ด่ากันนะพี่น้อง แบบ <coughs> บ่อยากให้มีคอมเมนต์แบบนั้นเนาะ แม่นอยู่อีจ่อยมันอ่านหนังสือบ่เป็นพี่น้อง แต่ว่าญาติพี่น้องเขาเจ้าเด้ ญาติพี่น้องเขาเขาก็อ่านเป็นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าแต่ ถึงแม้อีจ่อยมันสิอ่านบ่เป็น แต่เอื้อยน้องญาติพี่น้องเขา เขาอ่านเป็น เขาก็ฮักก็แพงคือกันหั้นแหล้ว น้องเขาพี่น้อง เอื้อ น้อง อ้ายเขาน้องเขาเนาะ เขาเจ้าก็มีญาติพี่น้อง เขาเจ้าก็ฮักก็แพงบ่ต่างจากเราฮักแพงเอื้อยน้องเราดอก เขาก็อ่านให้ฟังนู่นนี่นั่นกันเนาะพี่น้อง แต่ฉะนั้นก็อยากขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะ ทั้งเบิดสุขุสุคนนั่นแหละพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝ่ายทางใดก็ตาม มีแต่เราไปถ่ายก็คอมเมนต์ในทางที่ดีหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ คือเก่าหั้นแหละ บ่ให้คอมเมนต์ไปในทางที่แบบบ่ดีหั้นนะ ก็แม่นอยู่ไผก็รู้อยู่ดอกมันบ่เต็มอีจ่อยก็ดีพี่น้อง ก็คอมันบ่เต็มหั้นแหละจั่งว่าก็ช่างมัน เคารพในการตัดสินใจของมันหั้นนะพี่น้อง อย่าไปแบบอิหยังมากมายหั้นนะ ถึงเวลามันก็สิอันนั้นเองมันดอก มันสิมีเวลาที่มันคิดได้ เวลาที่มันคิดบ่ได้เนาะ คือเราไปถ่ายแม่เฒ่าแม่เฒ่าไปถ่ายแม่มัน เราก็ไปถ่ายปกติเราหั้นแหละพี่น้อง คือมีนู่นมีนี่มีนั่น คือจั่งป้ายุกิ เลาซื้อนั่นซื้อนี่ให้ เลาก็ให้เอาไปให้ เลาก็อยากให้เพิ่นกินเพิ่นหยำคือกันกับเราหั้นแหละพี่น้อง ลางเทื่อเรามีแนวอยู่แนวกิน เลาอยากนั่นอยากนี่ คันแนวเราซื้อให้ได้บ่หนักบ่หนา เราก็ซื้อมาให้เลากิน ก็คือ เอฟ ซี ว่าหั้นแหละเนาะพี่น้อง ว่าอิหยังทำบุญกับอันคนพิการก็ได้บุญเพิ่นว่า คือแม่สาวจ่อยเลาก็ย่างบ่ค่อยได้เนาะ เลาอยากหยังเลาก็บ่ค่อยสิได้ออกไปซื้อกินนะ ถ้าแต่ของตลาด แต่บางเทื่อของตลาดก็มันก็บ่ค่อยอันนั้น เลาว่าเลาซื้อแล้วมันก็เน่าบางเทื่อ คือจั่งเลาอยากข้าวต้มขนมเนาะ เฮา เฮาผู้ใดออกไปหั้นไปนี่ มันบ่หนักบ่หนา เราก็ซื้อมาให้เลากินพี่น้อง เข้าใจคำว่าฮักแพงแบ่งปันเนาะพี่น้อง ถึงเราบ่มีเราก็แบ่งปันส่ำเรามีหั้นแหละพี่น้องเอ้ย มีน้อยก็ให้น้อย มีหลายก็ให้น้อยคือเก่า เพราะเลาอยู่ผู้เดียวเลาก็กินบ่ได้หลายนั่นนู่นนี่นั่นก็ด มันเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ คือ เอฟ ซี ก็คือเราเว้าหั้นแหละเนาะ คือเพิ่นมาคอมเมนต์สงสัยสิแบบว่าย้าน เอฟ ซี สาวจ่อยบ่หรือ เอฟ ซี ไผมาถล่มเรา บ่ดอกเนาะพี่น้อง ตัวใดบางเทื่อคอมเมนต์บ่ดีเราก็ลบออกเนาะพี่น้องเนาะ คันก่อกวนหลายเราก็บล็อกไปซะเลย คือจั่งมีคอมเมนต์หนึ่งที่อั่น เราถ่ายยายแปรบ่วะ ถ่ายยายแปรนี่แหละพี่น้อง ยายแปรบ่วะ มาเว้ากับเราสารพัดเนาะ แล้วแบบเราลบคอมเมนต์แล้วก็ยังมาย้ำอีกลบเฮ็ดหยังอิหยังทำนองนี้แหละ แต่บ่แม่น เอฟ ซี ดอกพี่น้องนั่นน่ะ เป็นเพียงคนคนหนึ่งที่แบบมาคอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์แบบปั่นป่วนคอมเมนต์เว้าใส่ซื่อๆ แต่ว่าสิ่งที่เขาเจ้าเว้ามาก็ถูกอยู่เดะพี่น้อง เรื่อง เรื่องที่ถูกก็ว่าถูกเนาะ แต่ว่าก็บางเรื่องมันก็บ่ถูกหั้นเด้ เพิ่นเพราะเพิ่นบ่ได้ติดตามเรา เพิ่นเข้ามาเห็นแบบพลางๆ แล้วก็มาไล่คอมเมนต์เลย อู้ย หมากกะทันสุกหลาย จั่งว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ก็ซอยเบิ่งซอยส้มไปหั้นแหละพี่น้อง อุ้ยสุกหลาย อีเก็บมาเก็บหากระถางมาเก็บอันนี้อีสุกหลายแล้วนี่ หำระวังเหล็กเสียบมึงตายนะอี มื้อนี้มากระทันสุกหลายทีนี่ถือตัวพี่น้อง คิดว่ามันสิเป็นหน่วยบางไงบางไงมันบ่ใส่เลย แต่ถามว่าแซ่บบ่ก็พอกินอยู่ แต่มันก็บ่เป็นคือสิ่งที่คิดไว้นี่ เขาบอกว่าหน่วยบางใหญ่ แต่สิ่งที่ได้มันบ่ใส่เลย เก็บนะมันมาหล่นนะ มันมาหล่นมันสิแซ่บนะฮะ มันก็สมพี่แหม่มใช่ปะ สมมันคมๆ
มา
คือผสมกันรอคอยใช่ปะ
ข้างในก็ชุกหลาย
ก็หลายอยู่พี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่สำนั่นแหละพี่น้องเฮาอยากเว้ากันดิเนาะ และกา คอมเมนต์ก็บ่ต้องล่ามถึงไผเด้อพี่น้อง บ่ต้องไปล่ามนู่นล่ามนี่ล่ามนั่นคือเฮาเว้าหั้นแหละ โอ้ยมันมีสองต้นนี่นี่ต้นนี่สิแซ่บนี่ เห็นบ่หน่วยมันก็ต่างกันนี่พี่น้องนี่นี่ นี่หน่วยนี่แซ่บนี่ บ่ต้องพาดพิงถึงคนนั้นบ่ต้องพาดพิงถึงคนนี้ดอกพี่น้องเอ้ย
มีสองต้นเลยไง
คนเม่นก็สนุกสิ <laughs> เจ้าของช่องที่มันจะตาย <laughs> อย่าคอมเมนต์ถึงคนนู้นคนนี้พี่น้องเอ้ยเพราะผลกระทบมันตกที่ข้าพเจ้าผู้เดียว <laughs> ถ่ายก็ถ่ายได้อยู่พี่น้องเอ้ย แม่นอยู่ว่าเราเปิดสาธารณะถ่ายลง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ก็สุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจก็ คอมเมนต์ก็ คอมเมนต์เบาๆเนาะพี่น้อง
เชื่อต้นได้
ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งช่องยายเงิงก็มาเป็นส่วนหนึ่งในช่องยายเงิงก็ คอมเมนต์เบาๆเพลาๆลงเนาะพี่น้องบ่ต้องไปพาดพิงถึงคนนู้นคนนี้คนนั้น หำ นี่นะนี่หำม่วนนี่มันก็ลายอยู่นะนี่
อะไรโอเคฮะ
อืมนี่กินของกู นี่นี่นี่ต้นนี้ก็ต่างหากนี่ต้นนี้แซ่บนี่ เสื้อไม่ซุยแม่นี่ไม่ซุยสิกินให้เบิ่ง อืมต้นนี้แซ่บ มีสองต้นจ้ะ หน่วยนี้สิยาวแซ่บเนี่ย ข้างนั้นบ่ใส่ข้างนั้นน่ะ บ่เป็นหมากกระทันพันข้างนั้นน่ะอันนี้สิเป็นหมากกระทันพันนี่กินแซ่บนะ แซ่บอร่อยเลยแหละ
กินน้ำ
โน
ไอ้กินอย่างนู้น
โนที่แปลว่าบ่หั่นนะ
กินอย่างนู้นกินน้ำ
อืม แซ่บอยู่พี่น้องขอโทษด้วยพี่น้องแซ่บหลายเติบปากก็จบๆอยู่ ก็เป็นหมูสวมห้ำกับบ่ปาน ไปได้ห้ามปากปิดอาละมาเว้ย ค่ำแล้วพี่น้องยังบ่ได้ออกสวนออกสันอยู่มื้อนี้พยาพามก็ลงวัดมื้อนึงเต็กแล้วมื้ออื่นยังบ่ได้ออกอยู่เฮ็ดผ้าขาวพี่น้อง ถึงหมู่บ้านเฮาสักกะทาน งานศพหลวงปู่โฮมวัดน้องแต่เนาะพี่น้อง จะได้เฮ็ดของอยู่ของกินเอาผ้าขาวลงมื้ออื่น สิบ่มีไผเอายูกิแล้วสิเป็นน้องพ่อใหญ่แม่ Ngeng แล้วพ่อใหญ่พามเราต้องประจำอยู่วัดได้พี่น้องบ่ไปบ่ได้ เพราะเราเป็น ท่านผู้ใหญ่เนาะพี่น้อง <coughs> สำนี้ละจ้าพี่น้อง